เต่าญี่ปุ่นอ้อ อันนี้มีเพศผู้ไหมครับ อ๋อมีเนาะโอเคโอเค เดี๋ยวพี่หนันจะมาดูเต่าญี่ปุ่นเพศผู้พอดีเลยนะฮะพอดีมีลูกค้าทักมาให้พี่หนันเช็คให้นะฮะมีเพศผู้ไหมฮะ ลูกค้าต้องการเนาะ ตัวเมีย2ตัวแล้ว ผมกำลังดูเพศนะฮะ คาดว่าน่าจะไม่มีตัวผู้ซะแล้วนะเนี่ย เล็บสั้นตัวเมียเหมือนกันอ๋อ3ตัวแล้วนะฮะที่เป็นตัวเมียเหลืออีก4ตัวจะได้ตัวผู้ไหม เมีย <laughs> 4ตัวตัวเมีย เหลือ3ตัวสุดท้ายจะโดนตัวผู้ไหมเนี่ย ตัวผู้หายากนะครับเขาไม่ค่อยปล่อย ตัวนี้ก็เมียพี่ เมีย เหลือ2ตัวตัวนี้กับตัวนั้นใช่ครับ พี่เขาว่าไข่ในกรงแล้วนะผมว่าน่าจะเป็นตัวเมียทั้งหมดแล้วแหละทั้งนั้น ตัวนี้ตัวเมียตัวนี้ตัวเมียโอ้ตัวเมียหมดเลยครับ มีแต่ตัวเมียใช่ตัวเมียทั้งหมดเลย วิธีดูนะครับ เมื่อกี้ผมไปถามพี่มนชัยมาเขาบอกว่าเล็บเนี่ยจะยาวตัวผู้เล็บยาวกับ2คนหางจะใหญ่และยาวกว่านิดหน่อยแต่ดูเล็บก็ดูง่ายนะครับสำหรับไซส์ใหญ่ ตัวเมียหมดเลย อ๋อ โอเคสรุปว่าเต่าหาตัวผู้ไม่ได้นะครับ มาถึงร้านพี่มนชัยนะฮะเมื่อกี้ที่ผมไปดูเพศเต่าอยู่แหละผมไปขอความรู้พี่มนชัยนี่แหละพี่มนชัยเลยให้ดูตัวอย่างคู่นี้นะครับตัวผู้ตัวเมีย เดี๋ยวผมจะรอพี่มนชัยมาก่อนให้พี่มนชัยเปิดให้ดูนะก็เอาเป็นว่าให้ความรู้ในการสอนดูเพศ เต่าญี่ปุ่นไซส์ใหญ่แล้วกันเนาะ แต่ตัวเนี้ยตัวอย่างเนี่ยเป็นเผือกนะ นี่นะฮะเดี๋ยวให้พี่มนชัยพาดูนะครับขอดูตัวผู้วิธีดูยังไงนะพี่
ใช่ครับวิธีการดูตัวผู้ถ้าตัวรุ่นประมาณ4-5นิ้วดูที่เล็บได้เลยครับ
เนี่ยฮะเห็นไหมฮะเล็บยาวแตกต่างจากเมื่อกี้มากนะฮะตัวผู้ดูเล็บหน้าก็รู้เลยนะฮะตัวผู้
เล็บหน้าจะยาว3 เล็บ
ยาวมากส่วนหาง
โคนหางจะยาวและจะโคนหางจะใหญ่มากนะครับ
ใหญ่ ใหญ่และยาวโคนหางนะฮะตรงข้อโคนเลยจะใหญ่แล้วก็หางก็จะยาวออกมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
อันนี้ตัวผู้นะเล็บจะยาวนะฮะสังเกต
ใช่ครับ
เดี๋ยวลองดูตัวเมียนะพี่
ส่วนถ้าเป็นตัวเมียเวลา
นี่ไง
ถ้าเป็นรุ่นเดียวถ้าเป็นรุ่นเดียวกัน4-5นิ้วหางเล็บก็จะสั้น
ชัดเจนเลย เล็บสั้นมากนะครับเล็บสั้นมากตัวเมียนะฮะ
นะครับแล้วก็หา
แล้วก็หางสั้นเห็นไหม
งจะสั้น
โคนก็จะไม่ใหญ่
ใช่ถูกต้องครับโคนก็จะไม่ใหญ่
เล็บสั้นอ๋อทั้งหน้าและหลังเลยนี่นาเนาะ
ใช่ครับ
สั้นทั้งหน้าและหลังเลย
เต่าจะเห็นต่อเมื่อประมาณสักไซส์ประมาณสัก2นิ้วกว่ากับ3
อ๋อต้องประมาณเกือบ3นิ้ว2นิ้วกว่าเกือบ3นิ้วจะเริ่มมองเห็นชัดเจน
ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าไซส์พวกเนี้ยไม่ได้เลยเนาะ
ดูไม่ได้เลยครับเล็ก
นิ้วหนึ่งดูไม่ได้เลย
เล็กๆดูไม่ได้เลย
ตอนนี้ผมมาอยู่หน้าร้านพี่โรจน์ปลาแม่น้ำแล้วนะฮะ พอดีเห็นกระบะเต่าญี่ปุ่นเผือกไซส์ใหญ่พ่อแม่พันธุ์เนาะ มีอยู่5ตัว ผมเดินไปถามราคาเต่าญี่ปุ่นให้นะครับ เพราะว่ามีอาทิตย์ที่แล้วที่ลงไปเต่าญี่ปุ่นไซส์ใหญ่มีคนสอบถามมาเนาะ อันเนี้ยเจ๊หมวยบอกว่าเป็นลูกเพชรนะฮะ แต่ว่าเป็นตัวเมียทั้งหมดนะฮะ ก็น่าจะเป็นเหมือนที่พี่มนชัยเคยบอกนะครับ ตัวผู้เขาไม่ค่อยปล่อย ตัวผู้ราคาสูงกว่า ตัวละ500 บาทนะฮะ ไซส์ขนาดโดยประมาณ10 นิ้วถึง 11 นิ้วอ่ะ ไม่น่าถึง 12 นิ้วนะ เอาตีเป็นประมาณ 10 นิ้วแล้วกัน ผมกะเอานะฮะ เป็นเฮดก็คือมีเลือดเผือกในตัวนะ มีโอกาสถ่ายรูปออกมา มีเผือกมีออกมาเป็นเต่าญี่ปุ่นเผือกได้นะครับ ไม่ปล่อยตัวผู้